โลโลโล test หนึ่งสองสามสี่
เตะเตะเตะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการเป็กปื้มลื่นถลายนะครับ
อ่ะ ลื่นไปไหน
ไม่รู้เหมือนกัน ยี่พูดมากว่ะเออกดเลยแค่นั้นแหละ
เออช่างมัน
เฮ้ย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 ปื้มปื้มระวังหน่อยระวังหน่อยเฮ้ยปื้มปื้ม
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เออมันกดกูเออ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ไปไงกูนั่งเอ้ากูโดนทิ้ง
ถอยมาถอยมาถอยมาเฮ้ย
กูโดนทิ้งกูโดนทิ้ง
อู้กระโดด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  เฮ้ยตายง่ายจังวะ
ไปปิ๊กมึงยืนมึงยืนซันนี่เลย
นี่ไงเจ็ดร้อยโอ้โหอุ้ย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  ไอ้ปื้มมึงรู้เปล่ากูทำมาจากสตาลิเนียมอะกูไม่หวั่นอยู่แล้วเว้ยเนี่ยแหละ
นั่นแหละไม่น่าพูดอะไรเนี่ยแต่ เป็นการเปิดเกมแรกที่โคตรเฟี้ยวแพ้เลย
ไอ้เหี้ยออกเลยออกเลย ให้กูออกเลยเหี้ยไม่ดูแล้วไอ้เหี้ย
ออกเลย โอ้หน้ามันยังเหลี่ยมอ่ะเหลี่ยมจัด
เอ้ยแต่มันมีปืนพ่นไฟไง
เหลี่ยมไปได้ไม่ปิ๊กแล้ว
มีปืนพ่นไฟ
เออ
เออใช้ชื่อหนึ่งไอ้ปืนพ่นไฟเว้ย
ถ้าไอถ้าเป็นปืนพ่นไฟมันต้องอีกรุ่นหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิเห็นปืนพ่นไม่รู้ว่าใช้ชื่อหนึ่งไม่มีเหรอวะเห็นมีบ้องบ้องอยู่ข้างล่างด้วย
มีมีแต่มันจะเป็นรุ่นหนึ่ง รุ่นอัปเดตปรุงปรุงเสริมเติมแต่ง
อ๋อ อ๋อแล้วเรามาสาระกันได้ไงในรายการกูไม่มีสาระไอ้ปื้ม
เออจริงเหรอ ดังนั้นเราต้องเราต้องเล่นแบบไม่มีสาระ
อืม
เล่นแบบคนไร้สมอง
เราต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่มาได้สาระเพราะรายการกูไม่มีสาระในเหี้ย
เออ
มึงเข้าใจป่ะว่าทำไมเฮลแคทต้องมาแนวหน้าวะ
เอาแล้วมันบ้านอย่างดี
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 ชนด้วย เฮ้ยปื้มกูมั่นใจในเกราะของมึงเว้ยเชอร์ชิลลิเนียม
เอ้ยของกูไหนแล้วโอ้โหแต่กูเจอดีๆกูก็ไม่น่ารอด
โอ้ยที่นี่หนากว่าไอ้ที่นี่หนากว่าไอ้โอ้กูจะโดน
เฮ้ยมันยิงกู
อุ้ยสามร้อยเลยเออเฮ้ยเชี่ย
สามร้อยสามร้อยแรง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 
แรงจังวะ
เออไอไฟไฟ
เฮ้ยเอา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 ไอ้เชอร์แมนฟรีไฟดิ
เก็บเลยเก็บ ฟรีไฟ
เชอร์แมนฟรีไฟ ไอ้เห
เฮ้ย Free Fire ไงต่างไม่ได้เกม
ี้ย
Free Fire เกม Free Fire
เอ้ย Free Fire Free Fire
เกมดีคุณภาพกะเฮ้ยไปไปไป
เก มดีมีคุณภาพ เกมดีมีคุณภาพ
เออกูไม่ไหวอยู่เนี่ยแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
ข้างหลังมึงเนี่ยโอ้ยไอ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 เอสสองชิเลนเลเลเดนี่ไงกูชนเลย
เฮ้ย ยิงแม่เลย
ทำไมกูโหลดนานจังวะ
ไอ้ลงแม่งนี้ลงแม่งนี้
นี่ไงไอ้โง่เฮ้ยเด็กกูโดนเด็กกูจุกจุกฟุบฟับฟุบฟับไอ้โง่นี่ไง
ลง เฮ้ยลงมันลงมันลงมัน ตาย
มึงรู้ว่าปื้มว่าพวกเราเป็นหน่วยรบที่เก่งที่สุดแล้วในย่านนี้เว้ย ไอ้ไอ้เชี่ยกอจอขอไม่เข้า
เอ้า
ขอคิวบ้างเหอะปื้ม
ยิงไม่เข้าตีกูแตก
ขอคิวเออ
สวย
เฮียโอ้กูจะตายปื้มข้างหน้ามันมีคันหนึ่ง
แต่ว่า เฮ้ยอุ้ยเหี้ยกูเลิกกูจะ
เออนั่นไง มันเป็นสโกด้าไอ้รถถังเช็กโกสโลวาเกีย
รถถังติ๊กด่าติ๊กด่าสโล
เอ กูกูละเสียวกูขอแอบหลังมึงแล้วกันนะ นี่นี่
เออเดี๋ยวเลย
แอบหลังแอบหลัง
แล้วกูวิ่งไม่ถึงวิ่งที่ที่สองเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูช่วยนะช่วยดันช่วยดันนี่มันเครื่องบินฮีนี่หว่า
ตัว
นี่ไง
หนึ่งศูนย์เก้าป่ะเนี่ยไม่ใช่หรอ
ฮีหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ปะวะ
ตู้ตู้ศูนย์ตู้ศูนย์หนึ่ง
<laughs> มีตู่ด้วย เครื่องบินกระจอกไอ้เหี้ยเครื่องบินกระจอกไอ้สัส
แม่งไอ้เหี้ยแม่งป้อมแม่งมันฝรั่ง
ป้อมมันฝรั่ง
อร่อยว่ะน่าน่ากินด้วย
สมองเราเยอะว่าเรา big brain ไอ้ไอ้ปื้ม
บิ๊กบลีนเออ
ไอ้เหี้ย big brain
สมองเยอะเอ้ยเอ้ยฝั่งนู้นก็มีโอ้ยกูโดนยิง
เราซิ่งไว้เราซิ่งโอ้โห ใจเย็นพี่
ไอ้โดนโดนโดนเอ้ยเนี่ย
เอ้ยมึงอย่าเล่นพึ่งห่าวดิเอ้ย มันแหลกไอ้น้องมันแหลกไอ้สัส
จะแตก
ปื้มว่ามึง
ไอ้เพื่อนเพื่อนไม่ช่วยกูเลย
ปลื้มกูว่ามึงแย่ละ
แย่แล้วไอ้ไอ้ไอ้ไก่สามดาวเจ้ากู
โอ้กูว่ากูแย่แล้วเหมือนกัน โอ้กูแย่แล้ว ไอ้เหี้ยอิตาลีกูโคตรกระจอกเลย
มันอยู่ข้างอะไรวะ ไอ้เนี่ยตรงนี้เออนั่นน่ะ
เอ้ยไอ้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 เยอรมันมันยิงไม่เข้าโอ้
เออเออระวัง
ว้าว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 โอ้ยเชี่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 ยกูแย่ละไอ้เชี่ยปื้มกูแย่ละปื้มมึงปะ
ไอ้เป๊กเป๊กลงไปเป๊กไปกันไปกัน เป๊กเป๊กเป๊กลงมาเป๊กลงมา เป๊กลงมาเป๊กลงมาเป๊ก
ปื้มปื้มถอยมาถอยมาปื้มโอ้กูจะตายจะตาย
เป๊กเป๊กเป๊ก กู
โอ้ชิบหายแล้วกูตาย
ไอ้เป๊กกูแตก
ไอ้ชี้
ไอ้เป๊กยิงกูโอ้ย
โอ
ไอ้คน้เยอรมันยิงกู มันเป็นฝั่งเดียวกันเลยเหรอ
มึงฟังกูนะปื้ม
ยังไง
อิตาลีกระจอก
มิสเตอร์เป็กกี้